นี่เป็นวัดอรุณเนาะปาโต วัดอรุณสวยงามแห้งเลยเนาะ
เรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between
สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องNANAเนาะตอนนี้วันหน้ากาสีพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ล่องเรือเนาะในวันลอยกระทงเนาะ แต่ยี่อะไรบางคนอาจจะคิดว่ามันซ้ำซากเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เป็นวันลอยกระทงเนาะก็เลย สีพาทุกคนเนาะ มาชมบรรยากาศอยู่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะตั้งแต่ท่าช้างเนาะ ไปจนถึงไอคอนสยามเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันเลยเนาะ เอ๊ คนดังคนดัง
สบายดีพี่น้องสบายดี
<laughs> วันนี้ก็มากับไอโบคือเก่าคือเดิมเนาะ ไปกันแทบทุกทริปเลยแหละ แต่วันนี้เนาะสิไปเบิ่งอยู่บนเรือเนาะสิไปจะได้เนาะโอเคเนาะไปเจอกันบนเรือเนาะ นี่เป็นวัดอรุณเนาะปาโต วัดอรุณสวยงามแห้งเลยเนาะ ที่ไรพี่น้องที่ว่าน่าว่ามันโมเมนต์ซ้ำซากเนาะคือมื้อนี้เฮาสิมาให้เบิ่ง สองวันลอยกระทงเนาะพี่น้อง โอ้คนเต็มเลย อ๋อ บรรยากาศ บางคนบนเรือพี่น้องเต็มเลย บนเรือเต็มเลย คนเยอะมาก แล้วพี่น้องข้างล่างก็มาหน้าเป็นวัดอรุณเนาะ พระคำก็คืองามแห่งเลยเนาะ นี่คืองานวันลอยกระทงของวัดอรุณ ตอนนี้บ่าวนากำลังมาที่
ท่าเรือต่อไป
นั่นเป็นเรือบุฟเฟ่เนาะ นั่นเป็นเรือบุฟเฟ่ โอ้คือแห้งเนี่ยลมแห้งเนาะ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ตอนนี้ถึงท่าเรือราชินีแล้ว อ๋อเรือเป็นเน็ตช่วงวันลอยกระทงเนาะ ซึ่งเราจะไปลงอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามเนาะ ซึ่งตอนนี้ถึงท่าเรือราชินี นี่ก็เป็นท่าเรือราชินี
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ Change here for ท่าดินแดง Ferry. Alight here for สำเพ็ง and เยาวราช Chinatown.
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสะพานพุทธนะ นี่เป็นสะพานพุทธ เราจะลอดใต้สะพานแล้ว
กระโดดจับได้ปะกระโดดไป
สะพานพระปกเกล้า
กล้องเตรียมมาแบบไม่ได้ใช้ กล้องเธอ ไม่ใช่ตรงนี้สวยมาก
ลมแรงมาก
Icon Siam. Change here for Icon Siam Shuttle Boat and BTS Gold Line.
ตอนนี้เราก็อยู่ไอคอนสยาม บรรยากาศวันลอยกระทง ไอคอนสยามแล้ว
แต่พาเธอมันก็มั่นใจลง แต่ถ้าเราคุยกันมา
ตอนนี้เราจะไอคอนสยามแล้วพี่น้อง
บอกว่า ไม่รู้ เราถูกหวย
ว้าว
บ้านเรามีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน ไม่ได้บ้านเรานะหมายถึงว่าคนที่แม่รู้จัก หมายถึงเขานะ เขามีลูกสาวเขามีหลานอะไรเขาเรียกว่าเขามีหลานอะไร เราจะไปเดินก่อนหรือจะมารอกันเดินเล่นก่อน
ตอนนี้เราถึงสถานีไอคอนสยาม
หรือจะลอยก่อน แต่เราอุตส่าห์ขึ้นอะไรเราควรจะลอยก่อนไหม เราควรจะลอยก่อนเราขึ้นมันเปลี่ยน
ตอนนี้เรามาถึงไอคอนสยามเรียบร้อยแล้ว ก็ ตอนนี้เรามาฮอดที่ไอคอนสยามแล้วเนาะ อ๋อคนหล่นเลยเดียว คนนานเลยนะครับ ไป เรากำลังสิลงที่ท่าเรือ ไอคอนสยาม ตอนนี้มอดไอคอนสยามเนาะคนลายแห้งอะไรรอเนาะ อ๋อ คือแบบว่าคนลายแห้งเนาะเนาะ คนลายแห้งเนาะที่ไอคอนสยาม เยอะมาก โอ้โห เยอะแบบเยอะมาก โอเคแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะวันหน้ากับพาทุกคนมา ล่องเรือเนาะในสองวันลอยกระทงเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะกับพระคำอะไรหรือกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง NANAได้บางเด้อบางคนนะ อ๋อ
ตอนนี้ว่ากับบ่ฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวผมจะเดินทางเข้าไปด้านในเพื่อ
โอเคเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ
จะเพียงเท่านี้เนาะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย